สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับ โอ้ เมื่อคืนนี้ตกเยอะอยู่ครับฝน ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยฮะ แต่ว่า <coughs> ก็เป็นฝนกระจายนะฮะ เป็นฝนกระจายก็ตกเยอะอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูครับ นี่ นี่ขนาดนี้ตอนเช้าแล้ว เกือบ 7 โมงแล้วนะฮะ นี่หลังคา <laughs> หลังคาเพิ่งทำใหม่ เทอเรสต่อมานี่นะครับผม นี่ นี่ครับ นี่สภาพยังเจิ่งนองอยู่เลยครับ <laughs> อันนี้หลักฐาน หลักฐานให้เห็นว่าหนักจริงๆ เมื่อคืนนี้นะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอก สวยอยู่นะ สวยอยู่นะ ชุดนี้สวยอยู่นะครับ นะฮะ ถ้ามาก็จะเป็นบนนะฮะ <coughs> เดี๋ยวพาออกไปดูข้างนอก <coughs> นี่ พอเปิดประตูออกมาข้างนอกเนี่ย ทำท่าแบบ เอ้ย เอามา มา โม่ยังไม่ต้องมา ให้น้องมาก่อน โม่ยังไม่ต้อง โม่ยังไม่ต้อง ให้มันนั่นหน่อย รับอากาศเช้าๆ หน่อย นู่นครับ ทิศตะวันออกเลยนู่นน่ะ เป๊ะเลยนะฮะ พี่น้องก็เตรียมมาใส่บาตรรอพระ น้าชูมาอัปเดตทุกเช้า สถานการณ์ สภาพอากาศให้พี่น้องได้ชมนะครับ เดี๋ยวเดินไปหายายวินก่อน ยายใส่บาตรปะ ใส่บาตร วันนี้ได้อะไรใส่เนาะเนี่ย
แกงผักหวานใส่เห็ด
แกงผักหวานใส่เห็ด พูดนะ ไอ้นั่นอยากจะออกมา เอ๊ะ เขาจะมาเก็บขยะตอนไหนนะยาย นี่ยังเต็มอยู่เลยนี่ จะเป็นอาทิตย์เลยได้นี่ มันเห็นน้องออกนะ มันอยากออก สวัสดีครับ สาธุ เมื่อคืนบ่ได้เล่น ฝนตก เมื่อคืนนี่ฝนตกอยู่อุ่มเม่า โพนทองอ่ะ ได้อะไรใส่บาตรคุณยาย
ไก่ค่ะ
ไหน โอ้ คือกันแท้ อันนั้นก็แกงผักหวาน
แกงไก่ใส่น้ำเจียว
นี่เห็นไหม บ่เฮ็ดหยัง คุณยายนี่สำบาย บ้านช่องใหญ่โต ประตูรั้วงามที่สุด อ่ะ พาพี่น้องใส่บาตรนำกันแต่เช้ามื้อนี้
ครับ มากันแล้วครับ ไปด้านของใส่ในเรียนครับ ครับ หรือว่าที่เป็นครูทางคารมะครับ ครับ น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างห้องน้ำครับ ครับ เล็กขี้เล็กย่าง กระถางดอกไม้ครับ ครับ นำกันมานะครับ หลายอย่างครับ
ปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ครับ หรือว่าที่เป็นด้านรองเท้าเด็ก รองเท้าผู้ใหญ่ก็มีเลยครับเนี่ย ครับ ในด้านเสื้อผ้าอาภรณ์ก็มีครับ ครับ สินค้าลดราคาครับ ครับ มากันแล้วครับ ครับ ตลาดบ้านบ้านโคกเก่าครับ ครับ ในด้านของใส่ในครัวเรือน หรือว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ครับ
อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา โน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
โอ้ ตกหลายอยู่เด้อพี่น้องเมื่อคืนนี้ วันนี้ก็มีอีกนะครับ วันนี้ก็มีอีก ติดตามสถานการณ์อัปเดตเด้อ เมื่อคืนนี้ก็เป็นห่วงอยู่นะครับ ทางวงหมอลำวงต่างๆ โดยเฉพาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนนี้ ที่อุ่มเม่านะครับ โพนทองร้อยเอ็ด ก็เห็นว่าเลื่อนทำการแสดงนะครับ ไปเป็นวันที่ 16 มิถุนา 67 นี้นะครับ เพราะว่าเล่นไม่ได้นะครับพี่น้องครับ อย่างที่เรารู้กันนั่นแหละ ทราบกันนะครับ วันนี้ก็ถ้าใครติดตามคลิปน้าชูนะครับ คลิปนี้นะ วันนี้ช่วงบ่ายๆนะครับ ตั้งแต่บ่าย 2จนถึง6 โมงเย็นนะครับ วันนี้ต้องเข้าไปดูพยากรณ์อากาศนะครับ มีมาอีกนะครับ แล้วหนักกว่าเมื่อวานนี้ครับผมนะฮะมีมาอีกนะครับ แล้วหนักกว่าเมื่อวานทีนี้ก็ติดตามสถานที่กันไปว่าจะลงช่วงไหนบ้างนะครับสาวน้อยก็คงจะวันนี้ถ้าไปเล่นเดชอุดมแถวนู้นน่าจะพ้นนะฮะวันนี้ แต่ถ้าหลบเข้ามาจากอุบลเข้ามาอำนาจเจริญโดยเฉพาะอำนาจเจริญนะครับ วันนี้นะครับ ถ้าไปเล่นโซนนั้นนะหมอลำวงต่างๆ ไปเล่นโซนนั้น แถวสกลนครร้อยเอ็ดเนี่ยวันนี้ยังมีอีกนะครับ แล้วก็หนักด้วยอุดรหนองบัวลำพูอย่างเนี้ยครับผมเมืองเลยชุมแพนะฮะวันนี้หนักแน่นอนครับชัยภูมินะฮะมีอีกนะครับ วันนี้ก็ใครที่ได้เข้ามาชมคลิปน้าชูแล้วนะครับ ช่วยกระจายข่าวด้วยนะฮะวันนี้หนักอีกนะครับ พี่น้องที่เข้ามาติดตามในเรื่องของฝนฟ้าพยากรณ์อากาศ วันนี้ยังหนักนะครับ พี่น้องครับยังหนักอีกเหมือนเดิมนะฮะหนักกว่าเมื่อวานนะหนักกว่าแต่ว่าจะเริ่มบ่าย 2ถึงประมาณสัก4 โมงเย็นแต่โชคดีครับวันนี้กลางคืนจะไม่มีกลางคืนเนี่ยจะมีอีกรอบหนึ่งก็เดี๋ยวน้าชูช่วงเย็นๆน้าชูจะมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าช่วงบ่าย 2ถึง6 โมงเย็นนะครับ วันนี้หนักแน่นอนครับก็ฝากพี่น้องนะฮะช่วยประชาสัมพันธ์พี่น้องที่มาชมคลิปน้าชูแล้วนะครับ ช่วยแชร์ออกไปนะฮะคลิปนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังนะครับ พี่น้องเราว่าวันนี้ยังมีฝนอยู่นะครับ ยังมีฝนอยู่นะโอเคครับ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาอัปเดตบรรยากาศเช้าๆทางหน้าบ้านนะครับ พี่น้องครับเข้ามาดูคลิปให้น้าชูด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้น้าชูนะฮะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่วงนี้น้าชูไม่ค่อยได้ทำคลิปนะฮะเพราะว่าออกไปทำงานนะครับกับน้องนูแฟนทุกวันเลยนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ